มีกระแสข่าวในช่วงแรกนะครับว่าในช่วงที่มีการเริ่มใช้วัคซีนไฟเซอร์ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยในกรณีของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในนอร์เวย์แล้วก็ในเกาหลีใต้เนี่ยทำให้ความเชื่อมั่นที่ประชาชนนั้นอาจจะมีต่อการใช้ ไฟเซอร์วัคซีนนั้นลดน้อยลงนะครับอย่างไรก็ดีหลังจากที่เกิดกรณีซึ่งมีผู้ซึ่งฉีด วัคซีนของไฟเซอร์ซึ่งเสียชีวิตที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยก็มีการไปทดสอบดูว่ามันมีอาการข้างเคียงซึ่งน่าเป็นภัยอันตรายต่อผู้ซึ่งฉีดวัคซีน หรือไม่นะครับพอผ่านระยะแรกนั้นไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าความเชื่อมั่นในการใช้วัคซีนไฟเซอร์นั้นกลับเพิ่มขึ้น นะครับเมื่อมีการทำงานวิจัยจริง แล้วก็มันไม่ได้มี conclusive result นะฮะไม่ได้มีผล ซึ่งศึกษาไปถึง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับศึกษาไปสิ่งที่เกิดขึ้นว่าตกลงแล้วผู้ซึ่งเสียชีวิตที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่นอร์เวย์นะมันเป็นเพราะ วัคซีนไฟเซอร์จริง ๆ หรือไม่เนี่ยไม่มี conclusive data ที่สรุปว่าเป็นอย่างนั้น ก็แสดงว่ามันเป็นกรณีซึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเป็นข้อยกเว้นนะครับมันไม่ใช่อาการข้างเคียงซึ่งเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันทำให้ความเชื่อมั่นในไฟเซอร์วัคซีนของสหรัฐอเมริกานั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ความเชื่อมั่นมันค่อยๆทะยานนะฮะผงาดขึ้นมาสูงมากขึ้น เรื่อยๆ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ไฟเซอร์วัคซีนเนี่ยหลังจากที่อย.สหรัฐยอมอนุมัติ ให้มีการแช่ในตู้เย็นซึ่งมีอุณหภูมิเนี่ยต่ำเพียงแค่ติดลบ 15 องศาเซลเซียสก็พอเนี่ยหรืออาจจะติดลบสัก 20 องศาเซลเซียสก็พอเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ไฟเซอร์เป็นที่นิยมมากขึ้น หลาย ๆ ประเทศก็ต้องการสั่งวัคซีนไฟเซอร์ในเวลานี้ นะทั้งที่ราคาก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สูงนะฮะราคาเนี่ยไม่ได้สูงเทียบเท่ากับวัคซีนของยี่ห้ออื่นๆเนี่ยนะฮะ ในระยะแรกเนี่ยความเชื่อมั่นไม่ค่อยมี แต่ว่าพอมาถึงวันนี้เนี่ยความเชื่อมั่นมีแล้ว และเมื่อมาถึงวันนี้ความเชื่อมั่นมีแล้ว และความที่วัคซีนไฟเซอร์ราคามันไม่สูงสักเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นยี่ห้อซึ่งประชาชนนั้นต้องการที่จะฉีดกันทั่วโลก กลายเป็นว่าของอเมริกันซึ่งใช้เทคโนโลยี mRNA ในรอบนี้ ซึ่งผลิตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นหนึ่งในบริษัท pharmaceutical รายใหญ่ ซึ่งเข้าร่วมโครงการปฏิบัติการ Operation Warp Speed ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในระยะแรกเนี่ยกลายมาเป็นวัคซีนซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุด มีการฉีดกันเยอะอย่างแพร่หลาย และเป็นที่จับจองจน ในเวลานี้ไฟเซอร์แทบจะผลิตไม่ทัน อันนี้ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยนั้นตกขบวนด้วยความ ที่ไม่ได้เข้าไปจับจองการซื้อวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์ตั้งแต่แรกเนี่ยพูดได้อย่างนั้น ตรงๆไหม ก็อาจจะได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมก็ต้องยอมรับว่าในระยะแรกๆเนี่ยที่มีการแข่งขันกันที่ปรากฏอยู่ในข่าวและเป็นที่แข่งขันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ไฟเซอร์ซึ่งถูกมองว่าเป็นอันที่สุดยอด อีกยี่ห้อหนึ่งที่ถูกมองว่าเป็นอันที่สุดยอดเนี่ยในระยะแรกๆเลยที่มีการทำวัคซีนกันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Moderna ซึ่งก็ใช้เทคโนโลยี mRNA เช่นเดียวกัน นะครับแล้ว Moderna เองราคาสูงมากนะฮะในระยะแรกจนถึงระยะนี้ตอนนี้ราคาก็ยังสูงอยู่และยังเป็นที่จับจองยังเป็นที่ต้องการอยู่ นะ คราวนี้ผมไม่ได้มานั่งมองว่าจริงๆแล้วรัฐบาลไทยตัดสินใจผิดโดยสิ้นเชิงที่ไปเดิมพันกับม้าตัวเดียวและนั่นก็คือ AstraZeneca ก็อยากที่จะให้ความเป็นธรรมว่าเอาตั้งแต่แรกย้อนกลับไปในช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้เนี่ยม้า3ตัวที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากยี่ห้อต่างๆของจีนไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มเนี่ยม้า3ตัวที่น่าสนใจมากที่สุดถ้าพูดถึงในโลกตะวันตกนะมันก็นอกเหนือจาก Moderna และไฟเซอร์มันก็มี AstraZeneca นั่นแหละ เพราะฉะนั้น AstraZeneca ไฟเซอร์และ Moderna เนี่ยมันวิ่งแข่งขันกันมาตั้งแต่แรกเพื่อที่จะพิสูจน์ ว่าของตนเองนั้นดีที่สุด ความเชื่อมั่นในระยะแรกเนี่ย AstraZeneca มาแรงกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นปีที่ในอังกฤษเริ่มฉีดไปแล้วเยอะมาก นะแต่ว่าระยะหลังเนี่ยพอมี ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย AstraZeneca บางทีมันก็มี side effect บ้าง มันไม่ได้ดีไปกว่าไฟเซอร์หรือ Moderna มากนักอะไรเงี้ย ระยะหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์นี้ ความเชื่อมั่นที่มีต่อ AstraZeneca มันก็เลยปรับลดลง แต่เชื่อได้เลยว่าถ้าคุณมองในภาพใหญ่เนี่ย อีกสักประมาณ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยไอ้ความเชื่อมั่น ที่เคยมีใน AstraZeneca เนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม เมื่องานวิจัยต่างๆนานารวมทั้งที่นอร์เวย์ หรือที่แคนหรือที่เดนมาร์กเนี่ย พิสูจน์ว่าตกลงแล้วไอ้ side effect ซึ่งเกิดขึ้นกับกรณีของ AstraZeneca เนี่ย มันไม่ใช่ side effect ซึ่งจะเกิดขึ้นในบุคคลทั่วไป และเมื่อถึงเวลานั้นซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสัปดาห์หรือ2สัปดาห์จากวันนี้เนี่ย ความเชื่อมั่นใน AstraZeneca มันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม อันนี้ผมหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าความเชื่อมั่นเกี่ยวกับ AstraZeneca มันไม่กลับมาอยู่ที่เดิมนะและกลายเป็นว่า โรคเลือดซึ่งเกิดขึ้นที่ไปเป็น side effect เนี่ยในคนซึ่งฉีด AstraZeneca เนี่ย มันเป็นเรื่องซึ่งน่าเป็นห่วงจริงเนี่ยคราวนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลยตอนนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ถึงขั้นที่ต้องมานั่งล้มเดียวของสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเอาจริงๆผมไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้นละน้อยคนอยากให้ไปถึงขั้นนั้นเพราะว่ามันก็เป็นข้อตกลงซึ่งจะทำให้คนไทยมีวัคซีนฉีดในช่วงกลางปีนี้ นะเพราะฉะนั้นเอาจริงในเวลาเนี้ย ความที่ประเทศไทยได้ไปทำดีลแล้วก็ได้ไปเดิมพัน กับไม่ใช่เดิมพันแบบที่เล่นการพนันแต่ว่าได้ไป พยายามผูกแทบจะเกือบเหมือนกับผูกขาดตนเองกับการซื้อของ AstraZeneca เนี่ยเราก็ต้องหวังว่ามันจะ work แล้วไม่มี side effect ซึ่งแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้น นะครับมองโลกในแง่ดีก็คือว่า ถึงเวลาอีกสักพักพอความเชื่อมั่นเกี่ยวกับ AstraZeneca กลับมาอยู่ที่เดิม แล้วเราได้เริ่มฉีด AstraZeneca รวมทั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย นะฮะทุกอย่างก็จะกลับสู่สภาวะปกติ นะครับแต่ว่า ถ้ามองในโลกในแง่ดีนอกเหนือไปจากนั้นถ้าดูข่าวนี้ก็คืออย.เนี่ยได้เริ่มพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนของ Moderna ในประเทศไทยแล้วนะถ้าอย.เริ่มพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนของ Moderna ในประเทศไทยแล้วก็แปลว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะได้เห็นบริษัทน่าจะเป็นบริษัทเอกชนหรือไม่ก็รัฐบาลเนี่ยแหละมันก็แล้วแต่ว่าเขาปิดเดียวกันอย่างไรนำเข้าวัคซีนของ Moderna มาให้กับคนไทยได้ฉีดนะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งมันมีข่าวว่าไอร์แลนด์เนี่ยสั่งระงับการฉีดแอสตราเซเนกาชั่วคราวแน่นอนมันก็เป็นข่าวที่สะเทือนความเชื่อมั่นอย่างไรก็ดีเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เมื่อเวลาผ่านไปพออีกถึงอีกสัก2สัปดาห์จากตอนนี้เมื่อไอร์แลนด์เมื่อเดนมาร์กเมื่อนอร์เวย์กลับมาฉีดแอสตราเซเนกากันหมดแล้วเมื่อประเทศไทยเนี่ยเริ่มฉีดแอสตราเซเนกาโดยที่เราหยุดระงับเนี่ยนะฮะแบบที่เราทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าถึงเวลาทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะคือถ้าจะมองโลกในแง่ดีในสุดแล้วถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีบอล Moderna ซึ่งอย.ก็จะอนุมัติ แอสตราเซเนกาก็จะกลับมาได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนส่วนใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็พออีกสักพักเมื่อเวลาผ่านไปก็จะมีการยอมให้ไป ซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์มาด้วยให้คนไทยได้ฉีดด้วย ซึ่งกลายมาเป็นวัคซีนที่นิยม ซึ่งใช้เทคโนโลยีใหม่